สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ปีนี้ โอ้โห ปีดุค่ะ เพราะว่าปีขานนะคะ ปีเสือ แล้วก็มาถึง ช่วง Happy Health ใส่ใจในสุขภาพ
สนับสนุนโดย
โรงพยาบาล bangpakok 9 อินเตอร์เนชั่นแนล อบอุ่นด้วยบริการเชี่ยวชาญการรักษา นี่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่โรงพยาบาล bangpakok 9 อินเตอร์เนชั่นแนล ร่วมกับวปอ 52 และปรอ 22 ร่วมกันจัดกิจกรรมหน่วยแพทย์อาสาเคลื่อนที่ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุ 82 พรรษา ด้วยการจัดหน่วยแพทย์อาสาให้บริการทางการแพทย์เคลื่อนที่ เราเดินทางไปให้บริการประชาชนที่วัดนาหนอง อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี ซึ่งได้รับความร่วมมือจากกองพลพัฒนาที่ 1 นำโดยพลตรีธวัชชัยนุ่มนิ่ม และพลตรีเยาวดนัยผู้เจริญยศ จังหวัดทหารบกราชบุรี ได้ตั้งจุดให้บริการประชาชนในพื้นที่ โดยโรงพยาบาล bangpakok 9 อินเตอร์เนชั่นแนล ได้จัดทีมแพทย์และพยาบาล มาให้บริการตรวจสุขภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ยังได้นำรถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่มาให้บริการให้กับประชาชนถึงที่อีกด้วยค่ะ นอกจากนั้นแล้ว กองพลพัฒนาที่ 1 และจังหวัดทหารบกราชบุรี ยังจัดโมบายเกษามาให้อีกด้วยนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้ทางโรงพยาบาล bangpakok 9 อินเตอร์เนชั่นแนลนะครับได้เป็นเกียรติแล้วก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาออกหน่วยตรวจร่างกายนอกสถานที่นะครับที่จังหวัดราชบุรี ทางนี้ทางโรงพยาบาล bangpakok 9 อินเตอร์เนชั่นแนลเนี่ยก็ได้มีโครงการนะครับผ่าตัดหัวใจและผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่านะครับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะครับผู้ป่วยที่มีสิทธิ์ประกันสุขภาพทั่วหน้านะครับสามารถที่จะมาผ่าตัดที่โรงพยาบาล bangpakok 9 อินเตอร์เนชั่นแนลได้นะครับฟรีนะครับโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ
วันนี้นั้นก็ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่เราได้ดำเนินการออกตรวจโรคเคลื่อนที่ ก็ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมาก พวกเราถือว่ากิจกรรมในวันนี้ขอถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ขอพระองค์จงทรงพระเจริญนะครับ ขอมีพระชนมายุยิ่งยืนนานตลอดและเป็นมิ่งขวัญปกเกล้าปกเกศของพี่น้องประชาชนชาวไทยตลอดไปครับ
ก็เป็นโครงการที่ดีมากนะคะที่ว่ามาให้
ให้ผู้สูงอายุได้มาตรวจร่างกายว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีใจมากที่หน่วยมาช่วยประชาชน
ผมรู้สึกดีใจและขอบพระคุณยิ่งมากครับ
กับหรีดค่ะ